ก็นะว่า กินข้าวบ้ามบ้ามอยู่
เฮ้ย จังสั่นแล้ว
อาจารย์ให้เป็นให้ลูกมอบความสุขกับพี่กับน้องฟังถามมูพวกออกมาโห้มตุ่มกันนะครับอ้าว
ครับ มาแม่โอ้ยแม่เฮา
มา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 นี่นี่นี่อันนี้ลืมบ่ได้เลยครับลืมบ่ได้ครับ
ขาดบ่ได้ครับ
ขาดขาดบ่ได้ครับนี่แหละครับเป็นนางเอกทีผ้า ระเบียบวาทะศิลป์มีสื่อมีเสียงเท่าสุมือนี่ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นสาวซ้ำน้อยนะครับตั้งแต่เป็นสาวซ้ำน้อย
เดี๋ยว
จนว่าซ่ากันมากครับพอเอนี่แหละ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็ซ้ำน้อยอยู่
พ่อพ่อ
ฮะ
อันให้นั่งคล้องแน่
โอ้นั่งคลอง
มากหลายกันมาป่นพ่อใหญ่เปียนี่มากหลาย
พ่อ
เอา
เอาใต้ไปไหนสู
ผู้ใด
เล่าว่าได้มา
ผู้ใดก่อ
เอาแม่นไผ่สนานี่
อันนี้พ่อเอ
พ่อเอ
เอาพ่อเอตินี่
เอ
โอ้ยดอก
อ
<laughs> พี่น้องเพิ่นฝากมาให้เออ
พูด เมียงป้าพอได้พอมาไล่ตีบ่เนี่ยอุ้ยกระท่านขอขอบคุณก่อน
แกงสาโท
เอาถือซะก่อน
เอาเอาถือไว้พ่อกันให้พ่อถือ้ไว้พ่อกันอ่าขอบขอบคุณแกงสาโทนะครับรางวัลน้ำใจ
โอ อะ ชักภาพนะคะ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณบ้านฮักไหว้บีนะครับผม
อืม
แล้วก็ขอบคุณบ้านเต้ายองออฟฟิเชียลนะครับผมขอบคุณหลายๆครับที่มอบรางวัลให้ผู้เฒ่าในครั้งนี้เป็นกำลังใจนะ
เออเอออีฮาน
จ้า
ครับขอ
ถือว่าเพิ่นมากินมาท่านน้ำเนาะพอ
เอา
<laughs>
พ่อพ่อพ่อบ่เป็นพ่อจิมมาท่านพ่อจะ
วางสั้น
เออ
ไปเลี้ยงลูกต่อ
โอ้จ้า
ครับผม
เลี้ยงเลี้ยงแตลูกต่อตีลูกซี่มาเลี้ยงตี
ขอบคุณหลายๆกันแล้วกัน โอ้เลี้ยงอยู่ลูกซีนี่ลูกซีเลี้ยงไม่ยากดอกเลี้ยงหงมันก็อยู่แล้ว
เดี๋ยวนี้มันเศร้ากินหงแล้ว
ว่ากินอย่าง
มือละปิดท่อนละ
โอ้เข้าไป
ห้าม
ดี อันพ่อ
ว่า
พ่อหน้าบอยโทรบอกว่าหันมา
ว่า
อันเจ้าของบอกพ่อขายบัตรให้เขาในวันที่ที่แปดวันอังคารเด้อขายบัตรให้เขาในวันสัน
ยี่แปดไอ้
ยี่แปดที่ฮอดนี่แล้ว
โอ้เฮาก่อนโมเมนติ
เฮาก่อน
อ๋อเฮาก่อนครับอ่าอย่าลืมกันแล้วกันนะครับลูกพระเอกบ่ว่าจะเป็นคนใดนะครับบ่ว่าเป็นซานเล่าบันเทิงศิลป์หรือใจเกินร้อย
ค่ะ
หรืออ่าหมอลำเสียงวีหกหรือขวัญใจแฟนๆนะครับผมไก่พี่น้องซอยการสนับสนุนในกำลังใจเด้อครับเด้อครับจังไดก็บอกพันจบวังหันพอดีรางวัลมาก่อนได้ได้หยุดเบา
ค่ะ ผู้ใดนั่น
เอากับนางเอกเขาล่ะเนาะ
อุ้ย อุ้ยนั่ง
เออ
ว่ามันลวกไว้
มายืนย่างกันกับบ้านโบราณสถาน
โอ้ยดอก
อุ้ยมีจะบางสัน
ฮะ
เดี๋ยวนี้ เพิ่นมีธุรกิจส่วนตัวแล้ว
ดี
เออ
เอาคือว่าไฟใหม่แล้ว
เปลี่ยนไม่แล้วเปลี่ยนไม่แล้ว
ทอดลูกเตียนจะได้เจ้าไปเทน้ำใส่เป็นเหยียบมันก็ลูกบึ้มส่วนตัวแม่
เพิ่นว่าโปรโมทขายบ่ดี
โอ้
คนบ่สนใจ
เออ
เลยเผาร้านบ่ดีอุ้ยมาหอดต่อท่ออีแห่มึง
เออ
หอดนายกคุณแล้ว
เออ
เอาให้พ่อฝากไว้ไงเพิ่นโอ้ยใหญ่เพิ่น
เจ้าเด้อ ครับกะขอฝากปีนี้ก็ยังอยู่กับระเบียบวาทะศิลป์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อครับเป็นยังว่าพี่น้องถามมาว่าคือบ่ไม่ยิ้มผู้นั้นผู้นี้มาแน่ครับกะคือบางหันบอกง่ายๆไม่ยิ้มแล้วยันโควิด ไม่ไม่ยิ้มแล้วบ่กล้าออกบ้าน ผู้ใดก่อนว่ามาหับเอาแม่นว่าจะมาหับกับบ่ไปไหม
เมียนมาหาก็ไป
<laughs> มื้อนี้ว่าอยู่ไกลบ้านเจ้าของนี่
ยังอยู่ระเบียบค่ะว่าไปใส่ค่ะเพราะว่าไปเขาก็ว่าเอา
โอ้อย่าว่าจังซั่น
เมื่อสภาพแล้วค่ะ
<laughs> ล่ำยังมวนอยู่คนก็ยังพุงงามหุ่นก็ยังดีอยู่
งามอยู่อย่ายิ้มแห้งใหญ่โอ้ตายตายตายโอเคค่ะ
ไปมึงถอยไป <laughs> อ่ะอ่ะพระเอกนางเอกเข้าอยู่ใส่ออกมาเบิดลูกเด้อมาเตยสั่งล่าพี
ลูกเจ้าไปใส่ป่ะนี่
เอาค่าถ่ายรูปอยู่
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกตี
คุณเด้
ลูก
ลูกหรือผัว
แน่
มึงจะไปเสียข้าว
เสีย
เอา
อยู่พยาเสียพ่อแป
โอ้